ต้อนรับเดือนใหม่กับเกมสนุกมากมายที่ในคลิปนี้ทางอิงเนี่ยจะคัดสรรเกมมาแนะนำคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยเลยค่ะ โดยในคลิปนี้อิงก็จับเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังถึง 10 เกมด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีเกมไหนในเดือนมิถุนายนที่น่าสอยน่าเล่นกันบ้าง และถ้าเกิดว่าใครชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วเราไปดูเกมแรกกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ในเกมที่ 1 ขอจัดหนักจัดเต็มกับเกมยิงมันที่น่าสนใจ พร้อมมาลุยสมรภูมิสุดไซไฟขนาดใหญ่ ภายในเกมที่มีชื่อว่า LEAP เกมนี้ก็ทำออกมาเป็นแนวเกม FPS Multiplayer ที่จะให้ทางผู้เล่นทั้งหลายมายิงกันดุเดือดภายในสงครามอวกาศที่รองรับเหล่าผู้เล่นได้สูงสุดถึง 60 คนในแต่ละแมตช์กันเลยทีเดียวค่ะ ทางผู้เล่นก็สามารถเลือกตัวละครได้จาก 4 สายอาชีพที่มีลักษณะเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปและพวกเขาก็มีทักษะ skill ที่ใช้พลิกแพลงสถานการณ์อันแตกต่างกันไปต่อสู้ ทำการยิงกราดเหล่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามเพื่อชิงชัยกัน ซึ่งตัวเกมนี้จะแบ่งฝ่ายผู้เล่นออกเป็น2ฝั่ง อย่างฝ่าย United Earth Defense Coalition และฝ่าย Exoterran ที่จะมาเผชิญหน้าต่อสู้กันในแผนที่ขนาดใหญ่ อีกทั้งทางผู้เล่นแต่ละคนจะมียานพาหนะส่วนตัวไว้เคลื่อนย้ายกันให้คล่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินไอพ่น ตะขอเกี่ยวโหนตัว มีสัตว์ขี่จักรกลให้ขี่กัน รวมไปถึงยานพาหนะสุดแหวกแนวอย่างห่วงยางลอยฟ้า ที่ในตัวอย่างเกมก็มีการชูโรงจุดนี้ดึงดูดสาวกเกมเมอร์ได้น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ยังไม่พอค่ะเกมนี้ก็ได้ใส่เหล่าไอเทมของปรับแต่งตัวละคร skin สวยๆ และเหล่าอาวุธสุดไฮเทคมาให้เหล่าทหารรับจ้างเหล่านี้ได้ใช้ต่อกรอนกันอีกด้วย ดูแล้วก็น่าสนใจดีสำหรับในเกมนี้ก็มีกำหนดวันวางจำหน่ายในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาบนเครื่องเล่น PC สามารถไปติดตามใน Steam ได้เลยค่ะ สำหรับในเกมที่ 2 เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันคนละขั้วกับเกมเมื่อกี้กันหน่อยค่ะ อิงจะพามาแนะนำกับเกมสยองขวัญที่จะพาผู้เล่นไปเสพเรื่องราว พร้อมมาเป็นผู้เลือกชะตากรรมของเหล่าตัวละครให้สยิวกัน ภายในเกมที่มีชื่อว่า The Quarry ถือว่าเป็นเกมแนว adventure ผจญภัยในสไตล์สยองขวัญที่บอกเล่าเรื่องถึงเหตุการณ์ในค่ายพักฤดูร้อน ซึ่งเป็นค่ายพักที่มีชื่อว่า Hackett Quarry ของกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังสนุกกับปาร์ตี้ค่ะและพวกเขาก็ถูกดับความบันเทิง ดันต้องมาเจอชาวบ้านโชคเลือดที่เอาขวัญกระเจิงกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับสิ่งมีชีวิตอันดูน่าสะพรึงกลัว และพวกมันก็เริ่มออกล่าเหยื่อ ทำให้ค่ำคืนอันสุดสยองของเหล่าวัยรุ่นก็เริ่มขึ้น ทั้งนี้ทางผู้เล่นจะมาเป็นที่ปรึกษาของวัยรุ่นทั้ง 9 คน ที่ต้องมาผจญเรื่องราวอันระทึกขวัญไปพร้อมกับพวกเขา ซึ่งเกมนี้เราจะมาเป็นผู้กำหนดทิศทางของเรื่องราวได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทางเดิน การเลือกตอบคำถาม หรือว่าจะเป็นการเลือกการกระทำต่างๆทุกอย่างแล้วก็ล้วนมีผลต่อชะตาชีวิตของตัวละครภายในเกมทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของเกมที่ทางผู้เล่นสามารถตัดสินใจตอนจบได้ว่าจะมีใครที่เป็นผู้รอด หรือว่าจะมีใครที่เป็นผู้ตายได้นั่นเองค่ะ แถมเกมนี้ก็ยังสามารถชวนเพื่อนๆอีก 7 คนมาเล่นออนไลน์สัมผัสเรื่องราวสุดระทึกไปพร้อมกันก็ได้ โดยตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 10 มิถุนายนนี้บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X แล้วก็ S ค่ะ ต่อมาในเกมที่ 3 อิงขออัปเดตภาคเสริมที่น่าสนใจสำหรับสาวกเกม The Elder Scrolls น่ากำลังติดตามกันค่ะ ซึ่งทาง Bethesda เขาก็ได้ประกาศเตรียมปล่อยภาคเสริมอย่างเกม The Elder Scrolls Online High Isle ออกมาให้เสพกันต่อ ส่วนภาคเสริมนี้ก็จะมีการเล่าเรื่องราวตำนานแห่งเบรตันและการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ที่ถูกค้นพบจากการบอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาผนวกเข้ากับภาค High Isle เกี่ยวกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในเมืองบนหมู่เกาะซิสเทสซึ่งเกมซีรีส์นี้ก็ทำออกมาได้ตอบโจทย์คนชอบเกมแนว RPG ไม่น้อยเลยค่ะ และยังสามารถขยายเรื่องราวให้ทางผู้เล่นได้ดื่มด่ำขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความที่ตัวเกมก็ทำออกมาเป็นเกมออนไลน์ เราก็สามารถออกผจญภัยปราบปรามเหล่ามารร้ายได้ตัวคนเดียวก็ได้ หรือถ้าหากว่าคุณเหงาก็ชวนเพื่อนๆมาสนุกด้วยกันก็ดีค่ะ เดิมทีแล้วเกมนี้จะมีโซนเนื้อเรื่องประมาณ 23 โซน แถมยังได้รวมเอา DLC พร้อมภารกิจบางส่วนมาใส่ไว้ในเกมนี้ เพื่อเป็นการปูเรื่องราวให้นำไปสู่ภาคเสริม High Isle ให้ทางผู้เล่นได้เข้าใจกันง่ายขึ้นด้วย ใครที่เล่นเกมนี้แล้วก็ติดตามภาคเสริมใหม่อยู่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทางผู้พัฒนาได้มีการกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC สามารถติดตามได้จากใน Steam และก็จะมีการเปิดให้เล่นในช่วงวันที่ 6 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะ และในเกมต่อมาเรามาพูดถึงเกมที่ 4 เดี๋ยวพาไปแนะนำกับเกมผจญภัยกันอีกแล้ว แต่ในครั้งนี้ทางผู้เล่นจะได้ไปสัมผัสเรื่องราวของนักวิศวกรหนุ่ม ที่จะมาผจญภัยในหมู่เกาะลอยฟ้าอันน่าค้นหาภายในเกมที่มีชื่อว่า Hazel Sky กันค่ะ ตัวเกมนี้ก็จัดทำออกมาเป็นเกมแนว adventure อันน่าติดตามที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่น่าเล่น ส่วนเรื่องราวของเกมนี้จะเล่าถึงเชน หนุ่มวิศวกรที่ต้องมาผจญชะตาฟ้าลิขิตและความปรารถนาภายในโลกอันสุดมหัศจรรย์ เขาก็ได้พบกับบททดสอบอันท้าทายด้วยการถูกส่งไปยังเกาะลอยฟ้าที่มีนามว่ากรีเดียน พร้อมพิสูจน์ตนเองในฐานะวิศวกรเพื่อกลับไปยังบ้านเกิดของเขาด้วยความภาคภูมิใจ แต่การเดินทางของเขาก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ ทางผู้เล่นจะได้มาออกผจญภัยออกสำรวจบนเกาะแห่งนี้ อันรายล้อมไปด้วยเหล่าธรรมชาติความเป็นแฟนตาซีผสมรวมกัน ซึ่งทางผู้เล่นจะได้พบเจอกับเพื่อนๆร่วมทาง พบปะกับผู้คนชาวเมือง เรียนรู้การใช้ชีวิตภายในเกมได้อย่างสนุกสนาน ในด้านของ gameplay ก็มีระบบการซ่อมแซมเครื่องใช้ สร้างเครื่องจักรบินได้ และยังมีระบบการเคลื่อนไหวปีนป่ายไต่โหนที่เป็นส่วนหนึ่งในการทดสอบของการผจญภัยของเชนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเพลิดเพลินกับเกมนี้นะคะ ก็คาดว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการเปิดวางจำหน่ายในช่วงเดือนมิถุนายน บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 Xbox One และ Nintendo Switch ค่ะ ถัดมามาดูเกมที่ 5 ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญในสไตล์อินดี้ที่อิงอยากจะมาแนะนำกัน ในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเปิดตัวออกมาอย่างเงียบๆนะคะ แต่ด้วยความสนุกกลับมีเพียบไม่แพ้เกมอื่นๆเลย อย่างเกมที่มีชื่อว่า FOBIA St. Dymphna Hotel ค่ะ ขอแนะนำสายเกม Single Player ได้มาลองเล่นเกมนี้กัน กับตัวเกมที่จะมีการเล่าเรื่องราวอันน่าพิศวงของโรงแรมที่มีชื่อว่าเซนต์ดิฟนาและมีการเล่าขานกันว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติงานนี้นักข่าวหน้าใหม่อย่างโรเบโต ไลโลเปสที่หวังจะมาสืบเรื่องราวของเพื่อนสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับ เขาก็ต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ แล้วเขานั้นก็ต้องพบเจอกับช่วงเวลาอันน่าพิศวงที่มาพร้อมกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว จากที่เราจะต้องมาตามหาคนหายนั้นนะคะ ตัวเราก็ต้องมาหายเองแทน และคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องออกสำรวจภายในโลกต่างมิติแห่งนี้ด้วยการสำรวจสิ่งของตามสถานที่ต่างๆ ค้นหาเหล่าอาวุธ และสามารถใช้กล้องเพื่อสแกนส่องผีในการไขความลับเหล่านี้ให้กระจ่างขึ้น ทางด้านของระบบเกมจะหยิบเอาฟีเจอร์เด่นๆของเกมดังมาใส่ภายในเกมให้ดูน่าสนใจ และก็ยังมีปริศนาที่สุ่มออกมาให้ตื่นเต้นกันอย่างต่อเนื่อง แถมยังสามารถมองโลกต่างมิติจากความเป็นจริงด้วยกล้องของเราได้อีกค่ะ ส่วนเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นเองจะได้อินไปกับเรื่องราวในมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ตัวเกมจัดเต็มความระทึกขวัญมาส่งต่อให้ถึงใจกันเลย ซึ่งตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายช่วงวันที่ 29 มิถุนายนนี้บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X และก็ S นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็แนะนำผ่านกันไปแล้วถึง 5 เกม มีเกมไหนที่เพื่อนๆโดนใจกันบ้าง กดไลค์เข้ามากันหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเกมที่ 6 กันต่อเลย เดี๋ยวอิงจะพาไปรู้จักกับเกมยิงในสไตล์เรโทรที่ได้เลิกกลับมาปล่อยภาคต่อให้สาวกรุ่นเก่าได้หายคิดถึงกัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Project Warlock 2 ซึ่งตัวเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Doom แล้วก็เกม Quake และในส่วนของภาพกราฟิกต่างๆเนี่ยก็ให้อารมณ์กับเกมเก่าในยุค 90 ที่ไม่ได้มีฉาก แล้วก็มีเรื่องราวแบบเส้นตรงค่ะ และในภาคนี้จะเล่าถึงเหตุการณ์หลังจากเกมภาคแรก และมีการเปลี่ยนตัวละครจาก Warlock มาเป็นลูกศิษย์ทั้ง 3 คนที่มีพลังพิเศษ พวกเขาจะมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวที่แตกต่างกัน ซึ่งในภาคนี้ก็มีเหล่าอุปกรณ์อาวุธต่างๆให้ใช้กันกว่า 20 รูปแบบกันเลยและในแต่ละตัวละครนั้นก็จะมีอาวุธต่างๆที่สามารถนำมาอัปเกรดเสริมพลังเวทได้มากมาย แถมยังมีฉากการเล่นใหม่ๆให้ไปผจญภัยกันกว่า 6 ฉาก และก็มีขนาดของแผนที่อันกว้างใหญ่ขึ้นกว่าเกมภาคแรกเลยค่ะ ตัวเกมนี้ก็ทำออกมาในแบบเกม 2.5 มิติที่ใส่ความดุเดือดและมีมิติของเกมให้ทางผู้เล่นได้เดินหน้าไปยิงเหล่าศัตรูกันแบบเข้มข้น ซึ่งทางผู้พัฒนาก็ยังได้ใส่เรื่องของระบบ perk ทักษะ skill ความสามารถ ระบบปลดล็อกภารกิจ มีปริศนามากมายจากเหตุการณ์ต่างๆ รวมไปถึงเหล่า Easter egg ไว้ให้ทางผู้เล่นได้ท้าทายกัน ส่วนในด้านการต่อสู้ที่มีฉากแอคชั่นนั้นก็สามารถยิงสนั่นบู๊กระจายมันกันได้กระเจิงเลยค่ะ แถมทางผู้เล่นจะได้ปะทะกับเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจมากหน้าหลายตา ที่ไล่เรียงกันมาตั้งแต่มอนในระดับล่างไปจนถึงบอสสุดโหดที่เราจะได้เจอกันกว่า 35 ประเภทกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในเกมนี้ก็สามารถไปติดตามกันต่อบน PC จากร้านค้า Steam กันได้เลย ตัวเกมนี้จะมีการกำหนดวันวางจำหน่ายในช่วงมิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนในเกมที่ 7 นี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเกมจำลองสถานการณ์ อิงก็ขอแนะนำอีกหนึ่งเกมที่คุณจะได้มาเป็นตำรวจไปช่วยตัวประกัน ในการจับกุมโจรผู้ร้ายที่สร้างความวุ่นวายภายในเมืองกับเกมที่มีชื่อว่า Police Shootout ตัวเกมนี้ก็ทำออกมาเป็นแนว simulation ที่จะให้ทางผู้เล่นได้มาสวมวิญญาณเป็นตำรวจที่ต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์เพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่เกิดขึ้นจริง พร้อมหาหนทางเพื่อจับกุมผู้ร้ายในการช่วยเหลือประชาชนผู้บริสุทธิ์ให้ปลอดภัย ด้วยสารพัดวิถีตำรวจ อย่างการเจรจากับผู้ร้ายให้ยอมปล่อยตัวประกัน หรือว่าจะเป็นการใช้ลูกปืนในการพูดคุยกันก็ทำได้ ซึ่งการยิงใส่ผู้ร้ายเนี่ยเราก็สามารถยิงตามแต่ละจุดของร่างกายเขาได้นะคะ สิ่งนี้จะเป็นการสร้างสถานการณ์ให้เราได้เปรียบต่อคนร้าย อย่างเช่นว่าเรายิงที่มือของคนร้ายนั้นอาจจะทำให้ปืนตกและทางผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าไปทำการรวบตัวผู้ร้ายได้ แต่ถ้าหากว่าผู้ร้ายเกิดเก็บปืนขึ้นมายิงเราคดีก็อาจจะพลิกไปอีกแบบค่ะ หรือถ้าร้ายแรงสุดการยิงเข้าที่หัวของคนร้ายก็จะทำให้เขาตายได้ทันที อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีคู่หู NPC ที่เราสามารถสั่งการพวกเขาในการช่วยเหลือภารกิจของเราได้ค่ะ แต่เรานั้นก็ต้องคอยดูแลคู่หูของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาถูกยิงก็ต้องช่วยชีวิตเขาด้วยการเรียกรถพยาบาล และเมื่อทั้งสองคนปลอดภัยมันจะส่งผลให้เราได้รับเหรียญกล้าหาญและอาจจะมีผลในการเลื่อนตำแหน่งของเราได้อีกด้วยค่ะ ส่วนตัวเกมก็มีการวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 1 กันไปแล้วบน PC ใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อใน Steam ก็ได้เลยค่ะ เดินทางมาถึงเกมที่ 8 กันแล้วต้องบอกว่าเกมนี้ก็น่าสนใจไม่เบากับการที่หยิบเอาหน้ากากโซโรมาทำเป็นเกมให้อารมณ์เรื่องราวชวนขบขัน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Zorro The Chronicles สำหรับหน้ากากโซโรนั้นก็เป็นแอนิเมชันทางทีวีซีรีส์ที่ทางผู้พัฒนาได้หยิบมารังสรรค์เป็นเกมแอคชั่นที่จะพาผู้เล่นมารับบทเป็นโซโรหรือว่าอีเนสน้องสาวของเขาออกไปผจญภัยในโลกของการ์ตูนอันสุดแฟนตาซี และพวกเขาต้องมาทำภารกิจเพื่อปราบปรามเหล่ามารร้ายปกป้องผู้อ่อนแอและผู้บริสุทธิ์จากนายพลที่ชั่วร้ายเพื่อผดุงความยุติธรรมให้กับบ้านเมืองภายในแถบสเปนแคลิฟอร์เนียในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยตัวเกมจะให้ทางผู้เล่นท่องโลกและต่อสู้กันอย่างเมามันที่ตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากเกมในสไตล์ Open World อย่างเช่นเกม Assassin's Creed ที่ใส่เข้ามารวมไว้ในเกมได้ดูน่าสนใจดีค่ะซึ่งตัวเกมนี้ก็สามารถเข้าถึงกลุ่มคนทั่วไปตั้งแต่เด็กเล็กยันผู้ใหญ่ก็สามารถมาสนุกกับการผจญภัยที่มอบประสบการณ์ผ่านเรื่องราวหน้ากากโซโรได้นั่นเอง โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 16 มิถุนายน บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และก็ Nintendo Switch ค่ะ ส่วนเกมต่อมาคงถูกใจสาวกเกมสร้างในสไตล์ Simulation จำลองให้ทางผู้เล่นมาสร้างบ้านในแบบของตนเองได้อย่างอิสระ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Builder Simulator ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เราก็สามารถวางแปลนสร้างบ้านตามฝัน เริ่มต้นกันตั้งแต่ทำบ้าน เขียนแปลน วางเสา วางตะแกรงเหล็ก เทปูน ทำพื้นผนัง สามารถตกแต่งบ้านทาสีทั้งภายในและก็ภายนอกได้อย่างอิสระ ในด้านของระบบออกแบบบ้านเขาจะมีเครื่องมือให้ทางผู้เล่นทำการออกแบบในแต่ละโซนของบ้านได้ไม่ยากเลยค่ะ และเมื่อเราได้แปลนบ้านมาแล้วก็สามารถเริ่มสร้างบ้านด้วยการซื้อวัสดุอุปกรณ์ สิ่งของที่ต้องใช้ต่างๆ ตามระบบแปลนที่เขากำหนดไว้ ซึ่งตัวเกมก็จะมีการ mark วัสดุที่ใช้ต่อเติมบ้าน เช่นการวางอิฐ วางแผ่นเหล็กยังไง แล้วก็การต่อเติมแผ่นไม้ สามารถใส่กรอบหน้าต่างได้ แล้วก็มุงหลังคาด้วยวัสดุกระเบื้อง และแต่งเติมส่วนต่างๆภายในบ้านด้วยเหล่าภาพพิมพ์ที่ตัวเกมจะคอยบอกใบ้ให้ทางผู้เล่นวางวัสดุได้อย่างถูกต้อง เพื่อทำการเชื่อมต่อกับการต่อเติมแต่ละส่วนภายในบ้านได้อย่างเหมาะสม ส่วนมือใหม่หัดเล่นเกมสร้างบ้าน ระบบของเขาก็จะมี guideline แนะนำอยู่เสมอ บอกเลยค่ะว่าเกมนี้เล่นได้ไม่ยาก เวลาที่เราได้สร้างแปลนบ้านกันแล้วก็สามารถแชร์ออกไปได้ด้วย แถมถ้าตัวบ้านเสร็จเราก็สามารถตกแต่งภายในด้วยเหล่าเฟอร์นิเจอร์หลากสไตล์ที่เข้าธีมกับบ้านของเราได้อีกด้วยค่ะ ส่วนเกมนี้มีกำหนดวันวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 9 มิถุนายนนี้บนเครื่องเล่น PC สามารถไปติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาของสาวกเกม Diablo ที่จะได้มาสนุกกันต่อกับเกม Diablo Immortal นับว่าเป็นเกม Action RPG ที่รอคอยกันมานาน หลังจากที่ตัวเกมได้พัฒนาจนพร้อมเปิดให้เล่นทั้งบนมือถือและก็บน PC ค่ะ แถมตัวเกมยังสามารถรองรับการเล่นแบบ Cross-Play ร่วมกันทั้ง 2 แพลตฟอร์มได้ และยังสามารถ Cross Save โอนย้าย ID มาเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้อีกด้วยนะ ส่วนในด้านของเรื่องราวภายในเกมนี้จะมีการเล่าถึงเหตุการณ์ระหว่าง Diablo 2 Lord of Destruction และ Diablo 3 พร้อมที่จะให้ทางผู้เล่นมาออกสำรวจภายในดินแดนสุดแฟนตาซีแห่ง Sanctuary ซึ่งทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครได้จาก 6 สายอาชีพ อันได้แก่ Barbarian Crusader Demon Hunter Monk Necromancer และก็อาชีพ Wizard แน่นอนเลยนะคะว่าตัวละครแต่ละสายเนี่ยจะมีทักษะความสามารถที่แตกต่างกันออกไป และทางผู้เล่นก็สามารถปรับแต่งทักษะความสามารถไว้ใช้ในการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์และกองทัพปีศาจได้ค่ะ ยังไม่พอก็มีการเสริมความสนุกให้เกมนี้ด้วยเหล่า dungeon สุดท้าทาย และยังได้ใส่ฉากแผนที่ของเกมภาค 2 และก็ภาค 3 เข้ามาให้เราได้ดื่มด่ำกันเพิ่มขึ้น อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีโหมดออนไลน์ที่เราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันแบบ multiplayer ได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นกันฟรีๆแล้วในช่วงวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา เปิดให้เล่นกันทั้งบน PC และบนมือถือทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ จัดหนักจัดเต็มกันไปทั้ง 10 เกมแล้วนะคะ ไหนคุณผู้ชมมาบอกกันหน่อยนะคะว่าแต่ละเกมที่อิงมาพูดถึงกันนี้ มีเกมไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะมาอัปเดตเกมมาใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง VisualGamerTH และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อิงในการทำคลิปกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ